สวัสดีครับ เป็นการตีโจทย์ปัญหาระดับประถมนะคะ บางคนถามว่าทำไมง่ายเหลือเกิน นี่แบบประถมครับ บอกว่าแม่ค้าครับ แม่ค้านะครับ มีกระเทียมดอง 21 เศษ3ส่วน5กิโลกรัม อันนี้เขามีกระเทียมดอง ใช่ไหม กระเทียมดองมีเท่านี้ นี่นะจากตรงนี้แปลงให้เป็นเศษ มันเป็นเศษคละ เธอก็แปลงเป็นเศษเกินได้ไหมคะ ได้ เพราะฉะนั้นแปลงให้เป็นเศษเกินนะฮะแปลงให้เป็นเศษเกินก็เป็นเอา5คูณ21ได้เท่าไหร่ครับ105บวกอีก3ก็เป็นเท่าไหร่ครับ108ส่วน5กิโลกรัม นี่มีกระเทียมดอง นั่นไงนะมีกระเทียมดองอ่ะงั้นครูเขียนเลย มีกระเทียมดอง ตัวหนังสือสวยมาก มีกระเทียมดองเท่ากับครูขอแยกแปลงเป็นเศษเกินนะฮะ5คูณ21ได้105บวก3เป็น108ส่วน5กิโลกรัมใช้ตัวย่อคือตัว kg แบ่งใส่ถุงค่ะ แบ่งใส่ถุง ถุงละ3ส่วน5กิโลกรัม แบ่งใส่ถุง ถุงละ3ส่วน5กิโลกรัมนั่นเองนะถ้าสมมุติว่าครูมีกระเทียมดองตรงเนี้ย20กิโลกรัมจำได้ไหมฮะ ครูมีกระเทียมดอง20กิโลกรัม ครูแบ่งใส่ถุง นะแบ่งใส่ถุงถุงละ4กิโลกรัม จะได้กี่ถุงจะได้จุดจุดจุดถุงเมื่อกี้เธอก็ตอบได้เธอว่าได้กี่ถุงนะคะ5ถุง มีทั้งหมดถ้ามี20กิโลกรัม มีกระเทียมดอง20กิโลกรัมใส่ถุงละ4กิโลกรัมถามว่าจะได้กี่ถุงเธอตอบได้เธอตอบ5ถุง5ถุงมาจากไหนเอา20หารด้วยเลขอะไรครับ4ซึ่งคือเท่าไหร่ครับ5แต่ตัวนี้ มีกระเทียมดอง108ส่วน5กิโลกรัม แบ่งใส่ถุงละเท่านี้ ถามว่าจะได้กี่ถุงนะฮะ จะได้ กระเทียมค่ะ จะได้กระเทียมดอง ถุง กี่ถุงเธอสามารถหาได้ เธอก็เอา108ค่ะ ส่วนด้วย5แล้วไงฮะ หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วยอะไร ถุงละ3ส่วน5กิโลกรัมหารด้วยอะไร3ส่วน5ไง ใช่ไหมหารด้วย3ส่วน5มีกระเทียมดองเท่านี้ จะได้กระเทียมดอง เท่ากับกี่ถุงเพราะเธอใส่ถุงละ3ส่วน5กิโลกรัมไง นี่นะฮะเศษส่วนหารกัน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็คูณด้วย5ส่วนเท่าไหร่ครับ3เป็นไง5ตัด5ชึบใช่ไม่ใช่ คำว่าตัดก็คือเลข1สุดท้ายมันก็เหลือแค่108หารด้วยเลข3งั้นได้กี่ถุงคะ108หาร3ได้อะไรครับ เธอต้องหารได้ไง108หาร3ได้เท่ากับ36ถุง ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเธอจะได้ทั้งหมด36ถุง โอเคไหมครับ เธอไม่งงนะฮะ5ตัด5คำว่าตัดก็คือหารได้เป็นเลข1สุดท้ายก็เหลือแค่108หารที่3เป็น36ถุงแต่โจทย์ถามไหมว่าได้กี่ถุง ไม่ โจทย์บอกว่าและขายถุงละ50บาท ขายถุงละ50บาท คือ1ถุงได้50บาท2ถุงได้เท่าไหร่ครับ100 3ถุงได้150เขาถามว่าแม่ค้าขายกระเทียมดองจะได้เงินกี่บาทเพราะฉะนั้นแม่ค้าขาย ได้เงิน เท่ากับมันมี36ถุงอะนะมี36ถุง ถุงกี่บาทนะถุงละกี่บาทนะ ถุงละ50งั้นคูณด้วยอะไร50เนี่ย เพราะฉะนั้นออกมาสับเศษจะได้เป็น 1,800 บาท answer นี้บาทคูณนะครับง่ายไหมครับแค่นี้เข้าใจไหม เขาถามแม่ค้าจะขายได้กี่เงินกี่บาท ก็ตอบ 1,800 บาท มันมีได้36ถุงไง ขายถุงละ50บาทก็เอา36คูณ50มีทั้งหมดเท่านี้ แบ่งใส่ถุงละเท่านี้ได้กี่ถุงถ้าก็อีตานี่หารด้วย3ส่วน5ได้36ถุงแต่ขายถุงละ50บาทก็คูณด้วย36คูณด้วยอะไร50ข้อนี้ได้ 1,800 บาท answer โอเคไหมครับ นักเรียนฮะบางคนทำไมง่ายเหลือเกินอ๋อนี่เป็นตีโจทย์ปัญหาเศษส่วนระดับประถมค่ะง่ายๆนะฮะ โอเคนะครับไม่มีคำถามนะครับ ไม่มีคำถาม